วิธีเดียวที่คนไทยจะสู้คนจีนได้ ได้กลยุทธ์มาแล้วค่ะ ใครที่อยากสู้คนจีนได้กด save และแชร์คลิปนี้เก็บไว้ดูเลยนะคะ ส่วนตัวแล้วเพิ่งกลับมาจากการดูงานที่เมืองจีนค่ะ ที่หางโจวแล้วก็เซี่ยงไฮ้ได้ไปดูงาน MCN แล้วก็ไปดูงานบริษัทไลฟ์บริษัท KOL ต่างๆ ในเมืองจีน เรารู้เลยว่าเขาไปไกลกันมากแล้ว และเขามีถึงขั้นเป็นนิคมอุตสาหกรรมไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นได้โจทย์มาแล้ว รู้ละว่าคนไทยเนี่ยจะเอาชนะคนจีนได้ยังไง ซึ่งไม่ใช่แค่เอาชนะคนจีน แต่จะเอาชนะทั้งตลาดได้ด้วยวิธีนี้ค่ะ นั่นก็คือการไลฟ์สดนั่นเอง แต่การไลฟ์สดนี้ค่ะ ไม่ใช่การไลฟ์สดทั่วๆไป หรือว่าไลฟ์สดแบบมีอารมณ์ก็ไลฟ์ไม่มีก็ไม่อยากทำแต่มันคือการไลฟ์สดสูตรจีนประยุกต์ค่ะ ซึ่งการไลฟ์สดสูตรจีนประยุกต์เนี่ยประยุกต์อะไรประยุกต์กับไทยนี่แหละ ส่วนตัวโค้ชใหม่เองเป็นคนที่ไลฟ์มาเนี่ย ก็น่าจะนับหมื่นชั่วโมงแล้ว แล้วก็มีผลลัพธ์ในการสร้างยอดขายตั้งแต่ไลฟ์ละแสนถึงไลฟ์ละล้าน สอนลูกศิษย์มาเนี่ยจนหลายคนเนี่ยสามารถสร้างยอดขายได้เหมือนกัน แต่วันนี้หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงโค้ชบอกเลยว่า ถ้าคุณเรียนสูตรจีน คุณจะไม่เข้าใจวัฒนธรรมหรือหัวใจของคนไทย แต่ถ้าคุณเรียนสูตรไทยอย่างเดียวเนี่ยคุณจะไม่สามารถนำคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้คุณได้เปรียบในตลาด นั่นคือการไลฟ์สดสูตรจีนประยุกต์ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจอยู่ ใครที่อยากมีอาชีพ ใครที่อยากสร้างอาชีพ ใครที่อยากเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทคุณ ใครที่อยากเพิ่มยอดขายให้กับตัวเอง วันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนเนี่ยจะต้องไลฟ์แต่ไลฟ์แบบมีกลยุทธ์ค่ะ ซึ่งการวางกลยุทธ์เนี่ย คนจีนเขาวางกันไว้แบบแยบยลมากๆ แต่ว่าคนไทยเนี่ยอยากไลฟ์อะไรก็ไลฟ์ไป ไม่ได้บอกว่าคนไทยไม่ดี แต่ถึงเวลาที่คนไทยบางกลุ่ม และบางคนเท่านั้นที่จะเรียนรู้การไลฟ์แบบมีกลยุทธ์สูตรจีนประยุกต์แล้ว จริงๆแล้วการไปดูงานครั้งนี้เนี่ยไปเพื่อมาพัฒนาองค์กรตัวเองนะคะ ไปเพื่อมาปรับการไลฟ์กับบริษัทของตัวเอง ส่วนตัวแล้วก็ทำธุรกิจอาหารเสริมอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นครั้งนี้จะเปิดเพื่อเป็นความรู้ให้กับหลายๆ คนเนี่ยได้มาเริ่มต้นเอากลยุทธ์นี้ไปเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจคุณค่ะ